ก่อนจะมารับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันก่อนนะไป นี่ วันนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกม I am Cat ที่พี่ข่อยเคยเล่นนะ ไปลุยกันเลย ด่านอูรถก็ยังไม่ได้นะ ไปด่านคุณยายก่อนแล้วกัน ว้าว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 เปียว ยาว โอเคปุ่มบังคับอยู่ตรงนี้นะ ไม่ใช่สินี่มันต้องอยู่ตรงนี้นี่นาฬิกา คนนี้ชื่อลิตเติ้ลโช อ่านผิดก็ไม่เป็นไรแต่ขี้เกียจอ่านเงี้ยว ขี้เกียจอ่านกดไปเลยกดไปเลย quest สำรวจบ้านหรือขึ้นไปด้านบน ขึ้นไปด้านบนชั้นอ๋อโอเคไปกดรีโมทกัน นั่นรีโมทนั่นรีโมท โดดขึ้นไป ต้องกดยังไง กดตรงนี้ กดเปิด กดเปิด ทีวียังไม่เปิดต้องกดตรงไหน กดไปกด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  กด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  กดแล้ว กดกด กดไปมั่วๆเย้แค่สำเร็จ ไม่ให้ ไม่รู้นะว่าจะมี EP หน้าไหม ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ ต้องดู YouTube อันนี้ไม่ใช่ โฆษณา นี่ไม่ใช่นะไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่สปอนเซอร์นะ ไม่ใช่สปอนเซอร์เด้อ อันนี้ก็ไม่ใช่สปอนเซอร์ แต่ตัดต่อไม่ค่อยได้ ช่วงนี้ ไป หนูก็ต้องดู YouTube อีกแล้วแต่ quest มันอยู่ตรงนั้นนะ ก็ได้ ดูโฆษณาเพื่อคนดู อันนี้ก็ไม่ใช่สปอนเซอร์ ตอนนี้โฆษณามันมีบ่อยซะเลย ก็ต้องดูไปหน่อยนะ ตัดต่อก็ไม่ค่อยดีช่วงนี้ คลิปหลังๆ
Lords Mobile. Play now.
โอเค ทีนี้ก็มา
ขอโทษขอโทษ ฉันควรบอกคุณให้เร็วกว่านี้ MU Dark Epoch สนุกมาก
โอ้โห มีโฆษณาอีกแล้ว
ๆ เลย เกมนี้จะทำให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์การเล่นแบบ
มาแล้วมันจะทำยังไงเนี่ย
MU แบบแท้จริง
เฮ้ย
ไม่จำเป็นต้องมี VIP หรือเติมเงิน
เรียกเต็มเลย
คุณเพียงแค่ต้องฆ่าบอสไปเรื่อย ๆ แล้วมันจะ drop อาวุธในตำนานได้ทุกเมื่อรับชุดสุดอลังการได้ง่าย
อันนี้ก็ไม่ใช่สปอนเซอร์ด้วย
ๆ เท่และมีสไตล์เจ๋งสุด
อย่าคิดว่าจะสปอนเซอร์
ๆ ไปเลยยังมีรหัสสวัสดิการอีกมากมาย
ไม่ใช่สปอนเซอร์เลย
ถ้าฉันโกหก ฉันจะปล่อยให้คุณทำอะไรก็ได้ที่คุณต้องการ
เดี๋ยวทีนี้เล่นกันเลย ไหนเจ้าหนูอยู่ไหนนั่นไง จึงป่อง โอ้ยเจ็บหัวนะ โอ้ยฉันเจ็บหัว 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 เย่เช็ดเสร็จแล้ว ไหนกดออกยังไง นั่นไงเล่นต่อกัน มาเล่นต่อกัน กดออกดีกว่า เจ้าหนูนี่ก็ต้องดูโฆษณาไม่ดู จริงๆก็ว่าจะไม่ลงนี่แหละ แต่ว่าพอมาเล่นพอมาเห็นเกมนี้ก็ จะเล่นอ่ะนะ จะเล่นก็เลยถ่ายคลิปเพื่อคนดูไปด้วย อีกไม่นานจะถ่ายคลิป Blox Fruits แล้วนะ เคยถ่ายคลิปนั้นหรือยัง เดี๋ยวก็ไปดูที่ช่องอะเนาะ นี่อันนี้ก็ไม่ใช่สปอนเซอร์ อันนี้ก็ไม่ใช่สปอนเซอร์ คลิปนี้จะโดนติดเหลืองไหมเนี่ย คลิปนี้จะโดนติดเหลืองไหมเนี่ย โดนติดนี่ โอ้โหย คนอื่นเขาเรียกชุดเรียกฉาด อ๋อ ขึ้นมาบน ชั้นสอง ชั้นสองต่อไป ล้มสมุดห้า มาดูก่อนมันจะเป็นอะไร มาแตะภาพกันก่อนนะ แตะ เดิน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 กาเลยเลยกาเลยเลยกาเลยเลย ช่วงนี้ก็จะเงียบๆหน่อยนะ คุณยายไม่ด่าเหรอเนี่ย ยาวฟิว ติดกล่องเว้ยปวดหัว เหงา เงี้ยวเย่ได้สักทีคุณยายไม่ว่าด้วย แล้วอันนี้ก็ไม่ใช่ โฆษณาสปอนเซอร์นะอย่าเข้าใจผิดกันนะ ไม่ใช่โฆษณาสปอนเซอร์นะ อย่าเข้าใจผิดกันนะ ขึ้นไปบนคนนั้น ขึ้นไปบนภาพนี้ ไหนตรงนี้เอาไว้ทำอะไร ควร และปิวเลย ไหนมันต้องไปแบบไหน มันต้องไปแบบไหน มันต้องไปอย่างเงี้ย ว้าววิว โอ้ยหัวร้อนแล้วเนี่ย หัวร้อนแล้วเนี่ย เมื่อกี้เสียงหมาหรือเปล่า ล้มไป ล้มไปอีก ล้มไปอีก อ้าวทำไมเพิ่งได้แค่สองอ่ะ ปีนขึ้นมา ให้เป็นอย่างนี้ก็ได้อะ ตกลงมา อันนี้ก็ไม่ใช่สปอนเซอร์นะ อันนี้ก็ไม่ใช่ เดี๋ยวจะถ่ายคลิป VP ด้วยนะ สี่ตัวไหนเนี่ย มันไม่ใช่บั๊กหรือมันเป็นบั๊กเนี่ย ต้องไปหาสมุดอีกเล่มหนึ่ง สมุดไหนสมุดสมุดอีกเล่มล่ะ สมุดอีกเล่มสมุดอีกเล่มสมุดอีกเล่มอยู่ในกันนี่ นั่นอยู่ฝั่งนู้นเลย แมวมาแมว ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรทำนะ จะมาถ่ายคลิป ก็ ดีอยู่ ถ้าถามถึงเรื่อง เลโก้จิ้งจอกก็ ตอนนี้ก็ไปได้สวยแล้วนะ โป้งเดียวล้มไป คุณยายมาอีกแล้ว โป้งกระโดดข้ามหัวแบบ impossible หยิบมา ลากหัวคุณยายลากหัวคุณลากหัวคุณยาย ทีนี้ก็
I'm so hungry.
ไปกันต่อ
So hungry. I'm very, very hungry.
อันนี้ ก็ไม่ใช่โฆษณาส ปอนเซอร์
I'm so hungry. So hungry.
ถ้าเป็นโฆษณาสปอนเซอร์แล้วก็ยังไม่มีนะ คุณยายเถื่อนมากเลย อันนี้ไม่ใช่โฆษณาสปอนเซอร์ บอกไปหลายรอบแล้ว ทุกคนกดติดตามให้ครบ50ละ50ผู้ติดตามน่าจะได้ไลฟ์สดใน YouTube ได้ ทีนี้ก็ ไปทำอะไรต่อ นี่ไงสมุด เย้สำเร็จ quest คุณยายคุณยายคุณยาย Happy happy โอเค ตอนนี้คุณยายไม่ได้โกรธเราแล้ว นาฬิกาเรียกเรา ไม่อ่าน ไม่อ่าน บอกเลยไม่อ่านแน่นอน ไม่มีอะไร มันคือ quest อะไร มันคือ quest อะไร อ๋อ ไหนลองขึ้นไปบนนั้นดูสิ มันจะมี quest อะไรก็ไม่รู้ตรงนั้นนะ เราจะขึ้นไปยังไง อ๋อ ทางนี้ อ๋อ มันก่อได้ด้วยเหรอเนี่ย ก่อได้ด้วย อย่างนี้ก็ดี เดินขึ้นไป โดดขึ้นไป โอ้ยตก ไปหาที่อื่นดีกว่า ยังไงกดตรง อันนี้ก็ไม่ใช่โฆษณาสปอนเซอร์ ไม่ใช่เด้อ ไม่ใช่ ติดเหลืองนะ ติดเหลืองแล้วเดี๋ยวตาย ติดเหลือง เฮ้ย เฮ้ย เผลอไปกด กดออกเลย กดออก จบแล้ว ใกล้จบคลิปแล้ว ไหน ตรงนี้หรือเปล่า ไหน ตรงนั้นเหรอ ไหนลองกดดูสิ จุ๊บ โคกเฟีย เบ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  โคกเฟีย เบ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  ดูแบตอยู่นะ โคกเฟีย เบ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  โคกเฟีย เบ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  โอเค ติดแล้ว ไหน นาฬิกาเรียกอะไรหรอ อย่าลืมกดไลค์กดซับด้วยเด้อ โจลิตเติ้ลโจบอก บาย